สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้ NEORNEE Tactical กลับมาพบกับพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้มานำเสนอผลิตภัณฑ์นะครับทำบอกวางขายได้ปีกว่าแล้วครับเกือบ2ปีแล้วนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่พี่ๆขอมาว่าให้รีวิววันนี้ได้โอกาสรีวิวนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ทั้งตัวกันลื่นด้ามนะครับแล้วก็ตัวกันลื่นสไลด์นะครับ ก่อนอื่นขออนุญาตเคลียร์ปืนก่อนนะครับ ตัวกันลื่นนะครับกันลื่นด้ามนะครับสำหรับรุ่น SIG P320 นะครับ SIG Sauer P320 นะครับ เราได้ทำขายพี่ๆนะครับ มาช่วง 2-3 ปีแล้วนะครับที่ผ่านมานะครับ แต่ก่อนอื่นต้องขอได้รับความขอบคุณจากพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์ของเราด้วยดีตลอดมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกันลื่นที่เป็นผิวยาง Rubberized แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นของเราเนี่ยจะเรียกว่า RPM ครับ RPM รุ่นนี้เป็นรุ่นที่2นะครับตัว RPM นะครับเรียกชื่อเต็มว่า Rubberized Protection Master นะครับซึ่งให้ความหนึบนะครับ บางท่านที่ไม่ทราบถึงความหนึบนะครับพยายามคิดถึงแฮนด์มอเตอร์ไซค์นะครับ มันจะให้ความหนึบลักษณะแบบนั้นนะครับแต่ตัวนี้เนี่ย รุ่น 4.0 นะครับซึ่งให้ความหนึบที่เต็มมากกว่านะครับ มีการหุ้มขึ้นไปโครงด้ามนะครับ มีเจาะโลโก้ด้วยนะครับทั้งสองด้านนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวกันลื่นด้ามนะครับก็จัดส่งทุกวันนะครับสามารถติดต่อได้ทาง NEORNEE Tactical นะครับ มาถึงตัวกันลื่นสไลด์ครับที่พี่ๆถามกันมาเยอะนะครับ ตัวกันลื่นสไลด์ก็คือตัวด้านบนนะครับ พี่ๆถามกันมาเยอะว่าติดไปแล้วแกะออกมา สนิมจะมีไหมนะครับ วันนี้ก็ขอมาตอบคำถามพี่ๆหลายๆท่านนะครับ ตัวกันลื่นสไลด์นะครับต้องขอบอกว่า ถ้าติดด้วยวิธีการที่ถูกต้องเนี่ยสนิมจะไม่เกิดด้านในนะครับก่อนอื่นนะครับก่อนทุกๆท่านที่จะติดตั้งตัวกันลื่นสไลด์นะครับซึ่งตัวสไลด์เนี่ยจะเป็นเหล็กนะครับ ก่อนที่ท่านจะติดตั้งเนี่ยแนะนำให้ท่านใช้แอลกอฮอล์ทาแผลนะครับแอลกอฮอล์ล้างแผลนะครับ ทำการเช็ดนะครับเช็ดทำความสะอาดทั้งสไลด์เลยนะครับ ทั้งสองด้านของสไลด์นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วที่สำคัญกว่านั้นก็คือมือของผู้ติดตั้งนะครับแนะนำให้ไปล้างซันไลต์นิดนึงนะมันจะได้ไม่มีคราบมันหรือคราบน้ำมันนะครับ ใช้แอลกอฮอล์ล้างแผลนะครับ ทำการ ทำความสะอาดพื้นผิวนะครับของสไลด์นะครับให้สะอาด เสร็จเรียบร้อยแล้วถึงจะแกะตัวเทปกันลื่นของเราติดนะครับ แต่หลังจากติดแล้วไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ท่านสามารถที่จะ เอา เทปกันลื่นตรงสไลด์ของ SIG P320 นะครับ เราทำให้มาทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ รองรับสำหรับ ขึ้นลำในทุกรูปแบบของมาตรฐานการขึ้นลำนะครับ ไม่ว่าการจะเป็นขึ้นลำแบบ Slingshot นะครับ Slingshot ก็คือแบบนี้นะครับ คีบนะครับ แล้วก็ขึ้นลำแบบนี้นะครับ หรือ over the top นะครับ ใช้มือคล่อมนะครับ แล้วขึ้นลำแบบนี้นะครับ หรือขึ้นลำแบบ tactical นะครับ C-Clamp Grip นะครับ ก็สามารถที่จะขึ้นลำ SIG P320 ของท่านได้อย่าง เต็มประสิทธิภาพนะครับ ด้านบนของ กันลื่นของเรานะครับ ส่วนด้านหน้านะครับจะมี เขียนคำว่า SIG นะครับ ใช้โลโก้ของ SIG นะครับด้านหลังจะเขียนไว้ว่า P320 นะครับ รองรับการขึ้นลำทุกรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Slingshot นะครับ Over the top นะครับ หรือแม้แต่ C-Clamp Grip นะครับ ก็สามารถที่จะขึ้นลำได้โดยง่ายนะครับ แบบนี้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ จาก NEORNEE Tactical สวัสดีครับ